การต่อสู้กับศัตรูทุกคนของจักรพรรดิผมแดงแชงค์เคยมีประวัติการต่อสู้กับใครมาแล้วบ้างและแต่ละครั้งในการต่อสู้นั้นผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างเราก็จะมาไล่เลียงเรื่องราวตรงนี้เท่าที่มีการเปิดเผยตามการ์ตูนกันในคลิปนี้นี่แหละครับแชงค์เนี่ยเป็นคนที่มีประวัติการต่อสู้ที่โชคโชนมากครับก็เนื่องด้วยโลดแล่นในท้องทะเลนี้มาอย่างยาวนานครับตั้งแต่สมัยเป็นเด็กฝึกหัดบนเรือโรเจอร์เลยใช่ไหมครับอ่ะไต่เต้ามาเรื่อยๆเนี่ยจนกระทั่งมากลายเป็นจักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในปัจจุบันนะจะใช้คำว่ายิ่งใหญ่ที่สุดแล้วก็ยืนอยู่จุดสูงสุดของยุคสมัยนี้เลยก็ว่าได้ครับก็คือตัวแชงค์เองเนี่ยมีบารมีมากที่สุดแล้วในยุคปัจจุบันนี้ใช่ไหมครับอ่ะเป็นจักรพรรดิที่อยู่มานานที่สุดนะครับผมจักรพรรดิยุคเก่าๆเนี่ยโดนเก็บอะไรกันไปหมดแล้วครับเพราะฉะนั้นแชงค์เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นพี่ใหญ่ของจักรพรรดิในยุคปัจจุบันนี้เลยนะเรื่องค่าหัวเขาก็เป็นคนที่มีค่าหัวสูงที่สุดในบรรดาโจรสลัดยุคปัจจุบันนี้ครับผมแหมเป็นพี่ใหญ่ยืนหนึ่งเลยเดียวเชียวนะประวัติการต่อสู้ตั้งแต่วัยเด็กเลยครับเนื่องด้วยเป็นเด็กฝึกหัดโจรสลัดบนกลุ่มโรเจอร์นะครับมันก็จะเจอของแข็งเจอของตึงๆอยู่เรื่อยๆนะครับครั้งหนึ่งอยู่ที่เกาะเกาะหนึ่งครับแล้วก็มีการเล่นงานพวกกองทัพเรืออะไรกันไปครับก็น่าจะเป็นพวกเหล่ากองทัพเรือทหารเรือที่มีฝีมือดีพอตัวเหมือนกันนั่นแหละครับเพราะว่าพวกกองทัพเรือเนี่ยคงไม่ส่งทหารเรือฝีมือกระจอกงอกก้อยมาไล่ล่าโรเจอร์หรอกนะครับผมอาจแต่ก็กลายเป็นว่าโดนพวกกลุ่มโรเจอร์เนี่ยเล่นงานอะไรกันไปครับแชงค์เองก็น่าจะมีส่วนร่วมในการที่จะเล่นงานพวกทหารเรือพวกนี้อยู่แล้วนะแต่นะครับในเหตุการณ์ที่ใกล้เคียงกันเลยเนี่ยกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวมาอย่างที่เกาะเกาะนี้ครับก็เลยมีการเผชิญหน้าต่อสู้กันครับกลุ่มโรเจอร์กับกลุ่มหนวดขาวปะทะกันครับเราก็เห็นแชงค์เนี่ยอ่ะอยู่ท่ามกลางลายล้อมของศัตรูครับและในตอนนั้นเนี่ยอ่ะมันก็จะมีแบบเหล่าเด็กๆนะผมที่แบบอายุน้อยๆอะไรแบบนี้ครับอยู่ทั้งในกลุ่มโรเจอร์แล้วก็อยู่ทั้งกลุ่มหนวดขาวด้วยครับเหล่าเด็กๆก็น่าจะมีการกระทบกระทั่งเผชิญหน้าต่อสู้อะไรกันบ้างด้วยนะโดยตอนนั้นกลุ่มโรเจอร์มันจะมีแชงค์นะครับมีบาร์กี้ครับกลุ่มหนวดขาวก็มีทั้งมาโก้นะอายุน้อยๆนะมีโจ๊ดครับแล้วก็มีเจ้าทีสในวัยเด็กด้วยนั่นเองครับอีกครั้งหนึ่งที่ถือว่าเป็นศึกใหญ่มากๆในชีวิตของแชงค์เหมือนกันครับแต่ก็เป็นศึกที่เกิดขึ้นในขณะที่แชงค์เนี่ยอายุยังไม่มากอยู่ดีนะเอ็ดวอร์เป็นสงครามเมื่อ ยี่สิบเจ็ด ปีที่แล้วครับตอนนั้นแชงค์ก็จะอายุประมาณ สิบสอง ครับสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่ากลุ่มของโรเจอร์ที่แชงค์สังกัดอยู่เนี่ยเสียเปรียบคู่ต่อสู้แบบขั้นสุดเลยนะครับคือศัตรูนี่แม่งขุมกำลังเยอะมากนะผม แล้วศัตรูตัวบอสตัวหัวหน้าอย่างเจ้าชิกิเนี่ยก็เป็นโจรสลัดที่มีชื่อเสียงดีกีไม่ได้น้อยหน้าโรเจอร์อะไรหรอกนะครับขุมกำลังเยอะแยะมากมายขนาดนี้เนี่ยแต่โรเจอร์หากลัวไม่สั่งลุยเลยครับตัวแชงค์เองก็ไม่ได้มีท่าทีหวาดกลัวศัตรูอยู่แล้วสักเท่าไหร่ด้วยนะแชงค์เองนี่ก็ห้าวพร้อมบวกพร้อมชนเหมือนกันนะครับพอมีการปะทะต่อสู้กันเนี่ยก็เป็นเหตุที่โชคดีเหมือนกันครับเพราะว่ามันมีพายุเข้านะครับเนื่องด้วยสภาพอากาศที่มันมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีพายุเข้านะครับกลายเป็นว่าพายุอันนั้นเนี่ยเล่นงานกองเรือชิกิไปกว่าครึ่งเลยครับก็เป็นทางด้านชิกินะครับผมที่เสียหายซะเป็นส่วนใหญ่ครับศึกครั้งนี้จบด้วยการที่ทั้งสองกลุ่มเนี่ยแยกย้ายกันไปเลิกลากันไป ครับแต่ถึงยังไงก็ตามทีครับชิกิเองเนี่ยก็ยังคงให้ความเคารพยกย่องนะครับผมว่าโรเจอร์นี่มันเจ๋งจริงอะไรจริงนะคือต้องบอกว่าครั้งนี้เนี่ยโรเจอร์โชคดีตรงที่คือด้วยการที่แบบไม่มีเรืออยู่ลำเดียวเนี่ยเวลามีมรสุมเข้าหรือมีพายุเข้าเนี่ยครับผม การควบคุม control เรือเพียงลำเดียวเนี่ยมันก็น่าจะทำได้ดีแล้วก็มีประสิทธิภาพมากกว่าทางด้านกลุ่มชิกินะครับผมที่กองเรือมันเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับผมพอมรสุมเข้าเนี่ยครับกองเรือต่างๆนานาเนี่ยมันยากที่จะควบคุม control นะนะกองเรือเหล่านั้นเนี่ยก็จมไปกว่าครึ่งนั่นเองครับศึกใหญ่ครั้งนี้ก็น่าจะเป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่ทำให้ตัวแชงค์นั้นเนี่ยมีประสบการณ์การต่อสู้อันโชกโชนครับผมเก็บเวลฟาร์มของอะไรไปเรื่อยๆนะในเวลาต่อมาแชงค์ได้กลายเป็นกัปตันเรือของตัวเองครับและจะมีเหตุการณ์ที่แชงค์เนี่ยมีการเผชิญหน้าปะทะต่อสู้กับมาเชลดีทีเจ้าหนวดดำนั่นเองครับและเหตุการณ์ครั้งนี้ครับผมทำให้แชงค์เนี่ยต้องมีบาดแผลสามขีดบนใบหน้าของเขาครับและเป็นบาดแผลที่เด่นเห็นชัดเสียเหลือเกินครับแชงค์บอกครับว่าการต่อสู้นี้เนี่ยเขาไม่ได้ประมาทนะเว้ยแต่เจ้าทีเนี่ยมันเก่งแข็งแกร่งกันเสียเหลือเกินนะ หนวดดำเนี่ยผมฮาคิเก่งจัดจัดแข็งแกร่งจัดจัดแต่ผมสร้างบาดแผลให้แชงค์ได้กันสักขนาดนี้นะหลังจากเหตุการณ์นี้เนี่ยตัวแชงค์เองก็ตระหนักแล้วก็รู้ดีเลยแหละครับว่าทีสนั้นเก่งมากนะครับผมเป็นศัตรูที่น่ากลัวเป็นศัตรูที่ต้องพึงระวังไว้อย่างยิ่งยวดเลยล่ะครับการต่อสู้ระดับตำนานที่ได้รับการกล่าวขวัญไปทางโลกครับแชงค์เคยเผชิญหน้าต่อสู้กับตาเหี่ยวมิฮอคนั่นเองครับมิฮอคนี่ก็เป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกตั้งแต่อายุสิบเก้านะครับผมเนี่ยเรียกว่าคู่ต่อสู้ของแชงค์เนี่ยเก่งกันเบอร์ดีนะเพราะฉะนั้นพูดให้เข้าใจง่ายเลยเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องฝีมือดาบครับมิฮอคนั้นเก่งเป็นเบอร์หนึ่งนะครับผมฝีมือดาบเก่งเหนือกว่าแชงค์กันมาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วนะแต่คราวนี้ครับตามประวัติการต่อสู้เท่าที่เราทราบกันดีเนี่ยคือไอ้คู่นี้เนี่ยมันต่อสู้กันบ่อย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 เสียเหลือเกินครับนั่นแปลว่าต่อให้ฝีมือดาบของมิฮอคจะเหนือกว่าแชงค์ครับแต่มันก็คงจะมีอะไรบางอย่างนะผมที่ยังคงคาใจมิฮอคอยู่ดีนะครับมิฮอคเองเนี่ยก็เลยมีการพยายามต่อสู้กับแชงค์แบบหลายต่อหลายครั้งกันเสียเหลือเกินนะครับผมจนเป็นการต่อสู้ระดับตำนานที่เคยสั่นสะเทือนแกนไลน์และโลกใหม่มาแล้วนะในวันพีชช่วงแรกๆครับที่มิฮอคเคยเดินทางไปหาแชงค์เนี่ยครับผมอ่าตอนนั้นเนี่ยมิฮอคเขาก็มีการพูดประมาณว่าตัวเขาเนี่ยเบื่อที่จะต่อสู้ตัดสินกับแชงค์แล้วครับผมไม่คิดที่จะต่อสู้ตัดสินกับชายที่มีแขนข้างเดียวแล้วนะครับก็นั่นแปลว่าฝีมือดาบของตาเหี่ยวนั้นเหนือกว่าครับแต่มันก็อาจจะมีทักษะการต่อสู้หรือเทคนิคการต่อสู้บางอย่างครับผมที่ตาเหี่ยวเนี่ยอยากจะเอาชนะแชงค์ให้มันได้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับผมมันก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้สองคนนี้เนี่ยต่อสู้กันบ่อยเสียเหลือเกินนะนะแชงค์ปะทะหนวดขาวครับก็เป็นการปะทะแล้วก็กระทบกระทั่งกันเล็กน้อยครับเป็นการที่แชงค์เนี่ยพยายามที่จะไปพูดคุยเจรจากับหนวดขาวครับตอนแรกเนี่ยแชงค์มีการส่งจดหมายไปหาหนวดขาวก่อนครับโดยคนส่งจดหมายเนี่ยก็คือเจ้าล็อกสตาร์นั่นเองครับเป็นการเปิดตัวเจ้าล็อกสตาร์ด้วยนะ แต่หนวดขาวเองก็ดูว่าไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่นะผมแหมเป็นเด็กเป็นเล็กเนี่ยจะมาส่งจดหมายอะไรอย่างนี้ได้ยังไงครับถ้าอยากจะคุยกับฉันนี่ก็ให้มันมาเองนะไอ้เจ้าผมแดงเนี่ยฮะและแล้วครับผมแดงก็มาพบเจอกับหนวดขาวจริงๆครับแชงพยายามจะเจรจากับหนวดขาวครับบอกว่าเอสเนี่ยอย่าเพิ่งไปยุ่งกับหนวดดำเลยอะไรประมาณนั้นครับผมซึ่งเอาเข้าจริงแล้วหนวดขาวเองเนี่ยเขาก็รู้อยู่แก่ใจนะครับว่าเอสเนี่ยไม่ควรที่จะไปเผชิญหน้าต่อสู้กับหนวดดำหรอกนะผมหนวดขาวพยายามห้ามเอสแล้วเสียด้วยซ้ำไปนะแต่ด้วยการที่หนวดขาวเนี่ยเขาเป็นแบบลูกพี่ใหญ่นะผมเป็นผู้อาวุโสนะครับก็ต้องเล่นไปตามบทบาทนะว่าเป็นลูกพี่ใหญ่เนี่ยจะมาเชื่อฟังแชงอะไรอย่างนั้นไม่ได้หรอกจะมาสั่งฉันยังไงมันไม่ได้หรอกนะเออก็มีการประดาบกันเล็กน้อยถึงปานกลางครับผมแต่ก็ดูว่าจะไม่ได้เป็นการต่อสู้ที่จริงจังนะครับผมไม่ได้เป็นการต่อสู้ที่ถึงขั้นจะฆ่าจะแกงอะไรกันสักขนาดนั้นครับก็น่าจะต่างฝ่ายต่างแยกย้ายอะไรกันไปครับก่อนที่เหตุการณ์จะบานปลายนะอีกหนึ่งซีนเด็ดที่น่าเสียดายครับผมที่เราไม่ได้ดูนะครับเป็นเหตุการณ์ที่กลุ่มผมแดงเนี่ยปะทะกับไคโดแล้วก็คิงครับโดยเหตุการณ์ตรงนี้ก็มีการบอกออกมาใน Vivre Card ครับไม่รู้เหมือนกันครับว่าต่อสู้กันจริงจังแค่ไหนโหดสัตว์รัสเซียหรือว่าเดือดแค่ไหนครับแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยการต่อสู้กันของสองกลุ่มนี้ก่อนที่แชงค์จะไปปรากฏตัวที่สงครามมารินฟอร์ดเนี่ยมันกลับกลายเป็นว่าทางด้านไคโดเนี่ยเลือกที่จะถอยกำลังกลับไปนั่นเองครับเพราะเราก็จะเห็นอยู่แล้วครับว่าก็มีทางด้านแชงค์นะผมผมแดงแค่กลุ่มเดียวนะครับไปโผล่ที่มารินฟอร์ดนะก็ทุกวันนี้เนี่ยยังงงอยู่เลยนะครับว่าแชงค์นะครับไปทำวิธีไหนครับผมไปโชว์โหดอีท่าไหนครับถึงทำให้ไคโดเนี่ยยอมถอยทัพได้ครับเพราะเราก็จะเห็นแล้วครับว่าสไตล์ของไคโดนะบ้าพลังขั้นสุดครับพอต่อสู้พอได้เข้าสนามรบเนี่ยแม่งสู้กันแบบกะเอาตายกันไปข้างหนึ่งนะครับผม ไอตัวละครแบบนี้เนี่ยไม่น่าจะยอมถอยทัพไม่น่าจะยอมเลิกลาการต่อสู้อะไรง่ายๆอยู่แล้วนะครับแต่แชงเองก็บอกว่าสุดจริงอะไรจริงนะผมสามารถทำให้ไคโดเนี่ยล่าถอยไปได้กันซะอย่างนั้นนะแชงกับพลเรือเอกริวคุกิวครับไม่ได้เป็นการปะทะการต่อสู้โดยตรงกันสักขนาดนั้นครับแต่ก็เป็นฉากที่แชงเนี่ยสามารถขับไล่แล้วก็ข่มขู่พลเรือเอกริวคุกิวลงได้อย่างหล่อเท่ครับขับไล่ริวคุกิวนะผมทำให้ริวคุกิวล่าถอยไปด้วยการปล่อยฮาคิที่โคตรจะรุนแรงนั่นเองครับฮาคิราชันที่ขับไล่พลเอกได้นี่มันสุดยอดจริงๆนะและแม่งไม่ได้ปล่อยกันแบบใกล้ๆด้วยปล่อยกันแบบไกลมากนะผมแบบหลายกิโลเมตรอ่ะแชงอยู่ด้านล่างเลยครับอยู่ในจุดที่ยังไม่ทันจะได้ไต่น้ำตกขึ้นวาโนะเลยนะแต่ว่าริคุกิวเนี่ยอยู่ที่บนประเทศวาโนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแชงก็โชว์เหนือเลยนะครับผมสามารถใช้ฮาคิสังเกตรับรู้ได้ครับว่าเจ้านี่เนี่ยเป็นศัตรูนะครับผมเป็นตัวอันตรายนะไอ้เจ้านี่เนี่ยเป็นคนที่จะมาเล่นงานพวกยุคสมัยใหม่จะมาฉวยโอกาสพวกยุคสมัยใหม่กำลังไม่ได้แข็งแรงดีกำลังพักฟื้นตัวอยู่เลยผมแชงก็เลยใช้ฮาคิราชันขับไล่แม่งซะเลยนะผม ฉากนี้นี่ต้องบอกว่า เอ็ม วี พี จัดนะ แชงปะทะกับยุทธัตกัปตันคิดแล้วก็คิลเลอร์ครับเป็นเหตุการณ์ที่เพิ่งจะผ่านกันมาแบบสดๆร้อนๆเลยครับก็มาจากการที่เจ้ายุทธัตกัปตันคิดเนี่ยครับผมแล่นเรือครับกำลังจะไปถึงเอลบาฟนะแต่ว่าก่อนถึงเอลบาฟเนี่ยก็จะมีเหล่าโจรสลัดภายใต้สังกัดแชงเนี่ยครับผมออกมาปะทะต่อสู้กับยุทธัตกัปตันคิดครับและแบบคิดนี่แม่งกำลังจะใช้ท่า ulti ในการถล่มคนเหล่านั้นนะซึ่งถ้าเกิดว่าคิดทำได้ดังใจนึกนะมันก็จะกลายเป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่เลยแหละครับซึ่งแน่นอนครับว่าแชงเองเนี่ยด้วยการที่ใช้ฮาคิสังเกตมองเห็นอนาคตนะครับเขาจะไม่ยอมให้เหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นเด็ดขาดครับแชงก็เลยทำการใส่ท่า ulti ตึงๆเทวาอาสันโจมตีใส่ยุทธัตกัปตันคิดอะไรกันไปครับคิลเลอร์เนี่ยจะเข้ามาช่วยนะผมปรากฏว่าหลับคู่นะ <laughs> แล้วแม่งโหดตรงที่โจมตีทีเดียวน็อกคู่นะครับผมคิดกับคิลเลอร์นี่แม่งตัวตึงทั้งคู่นะ <laughs> ผ่านศึกไคโดผ่านศึกบิ๊กมัมมาเนี่ยมันก็เจ๋งพอตัวนะผมแต่แม่งร่วงคู่จากการโดนแชงโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวผมแชงนี้แม่งโหดจริงอะไรจริงนะ แข็งแกร่งยืนหนึ่งนะผมจักรพรรดิที่อยู่บนจุดสูงสุดของเหล่าโจรสลัดทั้งปวงในยุคปัจจุบันนี้นะผมโหดมากนะและกลุ่มโจรสลัดคิดนั้นก็โดนคุณลุงดอลลี่แล้วก็คุณลุงโบกี้นะครับผมโจมตีถล่มเรืออะไรกันไปครับก็เละเทะตุ้มเป๊ะกันไปตามระเบียบนะอันนี้เนี่ยเป็นประวัติการต่อสู้ในมังงะในไทม์ไลน์หลักนะครับผมแต่ว่าวันพีซ เดอะมูฟวี่ Film Red นะครับภาคล่าสุดแชงเองมีบทบาทสำคัญพอสมควรนะครับมันก็เลยมีฉากต่อสู้ของแชงให้เราเห็นนะอย่างเช่นแชงเนี่ยต่อสู้กับท็อตมูซิก้าครับก็เป็นเหตุการณ์ที่ท็อตมูซิก้าออกอาละวาดครับถล่มเอเลเจียซะจนพินาศย่อยยับเลยครับตอนนั้นเนี่ยท็อตมูซิก้าก็เข้าสิงอุตะนะผมแล้วก็อาละวาดโดยที่อุตะเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวเลยนะอ่ะก็จะมีทางด้านกลุ่มผมแดงนี่ครับผมพยายามที่จะหยุดยั้งท็อตมูซิก้าครับเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าจบลงด้วยการที่อุตะเองยังเด็กนะครับผมอ่ะก็เลยเหมือนกับว่าพอท็อตมูซิก้าเข้าสิงแล้วก็ใช้พลังไปช่วงระยะเวลาหนึ่งมันก็ถึงขีดจำกัดจนไม่สามารถอาละวาดต่อได้นั่นเองนะแชงปะทะกับคิสรุในวันพีซ เดอะมูฟวี่ Film Red ครับคิสรุที่แบบว่าเร็วแสงนะผมเร็ววิบวับวิบวับนะผมเกือบจะโดนแชงเนี่ยเอามีดจิ้มคอหอยตายซะแล้วนะ เร็วเท่าไหร่ไม่รู้แต่แต่แม่งไม่ได้เร็วไปกว่าแชงนะครับผมแชงแม่งก็เร็วจัดๆนะครับผมบวกกับฮาคิสังเกตที่อาอนาคตได้นะครับก็สามารถที่จะตามความเร็วของคิสรุได้ทันนะเท่านั้นไม่พอแชงมีการปะทะกับพวกกองทัพเรือครับอ่าแชงเองเนี่ยก็มีการปล่อยฮาคิราชันขับไล่พลเอกอย่างทั้งคิสรุแล้วก็ฟูจิโทระได้ครับแล้วฮาคิราชันของแชงในวันพีซ เดอะมูฟวี่ Film Red ครับยังทำให้ระดับพลเรือโทเนี่ยสลบหมอบกระแตตุ๋ยไปด้วยครับผมโหดเกินนะแล้วก็ในช่วงท้ายเลยครับของวันพีช เดอะมูฟวี่ Film Red ครับกลุ่มโจรสลัดผมแดงครับกับกลุ่มโจรสลัดบวกฟางครับผมกลุ่มโจรสลัดฮาร์ดครับบาโทโลมิโอเออชาร์ลอตโอเว่นชาร์ลอตบูเล่คาตาคุริเฮลเบมโปโคบี้อะไรเยอะแยะเต็มหมดเลยเนี่ยครับปะทะแล้วก็ลุมกระทืบท็อตมูซิก้าครับจอมมารที่เป็นภัยพิบัติต่อโลกใบนี้เนี่ยโดนลุมกระทืบซะจนแบบ <laughs> จะว่าไปดีกว่าเริ่มสงสารมันขึ้นมาแล้วนะ เป็นตัวบอสแต่ว่าโดนลุมกระทืบซะเสียทรงเลยนะ และทั้งหมดนี้ครับก็คือประวัติการต่อสู้ของแชงค์ผมแดงนั่นเองครับอ่ะไล่เรียงกันให้นะครับผมว่าแชงค์เนี่ยเคยมีประวัติต่อสู้อะไรยังไงบ้างนั่นเองนะขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยนะแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ